ถ้าปรุงเพิ่มไปมันก็จะไม่ใช่เป็นน้ำปลาพริกที่คนกินกันแล้วนะ มันจะเป็นน้ำปลาปรุงรสซึ่งไม่น่าจะตอบโจทย์นะ เคยทำการทดลองเหมือนกันจะใส่กระเทียมเข้าไปหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป ทีนี้มันเรื่องของการเก็บรักษามันจะไม่ได้ สมมุติเราใส่กระเทียมลงไปเนี่ยพอสักพักหนึ่งมันจะเป็นยางเป็นเมือก มันทำให้มันไม่สามารถเก็บได้นานแป๊บเดียวมันก็เป็นเมือกมันก็จะไม่ดีละหรือหอมเนี่ยใส่เข้าไปมันก็จะเละละระยะเวลาไม่นานมันก็จะเปื่อยออกมาอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยที่ง่ายที่สุดก็คือน้ำปลาพริกเนี่ยแหละง่ายที่สุด ถึงจะเป็นพริกที่ว่าเนื้อค่อนข้างจะหนาแล้วนะฮะก็ยังมีความที่มันสามารถเปื่อยได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่วิธีการทรีตของเราว่าเราจะสามารถทำยังไงให้พริกมันอยู่ได้นานที่สุด แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วพริกเองเวลาเราบรรจุใส่กับน้ำปลาเนี่ยใส่ซองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรกับมันนี่แป๊บเดียวก็ยุ่ยสลายเหมือนกันนะถ้าปรุงเพิ่มไปมันก็จะไม่ใช่เป็นน้ำปลาพริกที่คนกินกันแล้วนะมันจะเป็นน้ำปลาปรุงรสซึ่งไม่น่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่าส่วนมากคนที่กินน้ำปลาพริกจะกินใส่อาหารตามสั่งใช่ไหมถ้าเป็นปรุงความหวานลงไปอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้รสชาติอาหารมันเพี้ยนไปไหมโดยปกติคนใส่น้ำปลาเขาต้องการความเค็มกับความเผ็ดใส่พริกเข้าไปเขาไม่ได้ต้องการความหวานหรือความนัวอะไรขนาดนั้น คือผงชูรสเนี่ยมันสามารถใส่ได้มันก็ใส่ได้แต่ว่ามันเป็นนโยบายเราไงเราไม่ได้อยากใส่ผงชูรสขนาดนั้นและอย่างมันถึงจะใส่ไปในน้ำปลาพริกไปหน่อยนึงมันก็คงไม่ได้ทำอาหารให้อร่อยขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมหยด2หยด3หยดที่อยู่ในข้าวเท่านั้นเองดังนั้นความอร่อยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวข้าวน้ำปลาพริกเนี่ยเป็นตัวเสริมมากกว่าที่ว่าทำให้มีรสชาติของการลงตัวที่สุดคือมีความเค็มกับความเผ็ดเพิ่มเข้าไปครับ